ชมบรรยากาศค่ะเพื่อนๆค่ะ พระอาทิตย์สวยๆนะคะ ข้างหน้านู่นค่ะ ก็เป็นดอกจานนะคะ ค่ะ พาไปพาเพื่อนๆชมค่ะ ดูความสวยนะคะ นกก็เริ่มจะกลับบ้านกลับรังแล้วค่ะ พระอาทิตย์ก็ ทอแสงสีส้มสวยๆค่ะ สวยมากเลยนะคะ ทุกคน พาเพื่อนเดินชมนะคะ ใกล้ใกล้จะถึงเวลาแล้วค่ะ พระอาทิตย์จะลับขอบฟ้านะคะ บรรยากาศที่ท้องนาค่ะ พาเพื่อนๆชมนะคะ สวยๆค่ะ บรรยากาศดีดีค่ะ ชมด้วยกันนะคะ ข้างหน้าก็จะเป็นดอกจานนะคะ ดอกจานก็อยู่กับพระอาทิตย์ค่ะ ก็จะมองไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าอยู่ไกลมากค่ะ ดูความสวยนะคะทุกคน ดูท้องฟ้าค่ะ นี่ก็คือ นาที่ไถเรียบร้อยนะคะ พร้อมที่จะรอฝนปลูกข้าวในฤดูกาลข้างหน้าค่ะ ตอนนี้ก็ รอฝนอย่างเดียวนะคะ นาปังก็ทำกันแล้วนะคะ ถ้าใกล้น้ำนะ ไกลน้ำก็ทำไม่ได้ค่ะ อันนี้ก็สวยๆนะคะ ชมบรรยากาศค่ะ ดีๆนะคะ ทุกคน งามๆมาฝากเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ ท้องฟ้าข้างบนก็ยัง สวยสดอยู่นะคะ ข้างล่างก็พระอาทิตย์นะคะ ก็จะลาลับแล้วค่ะ พระอาทิตย์แสงสวยงามในยามค่ำนะคะ พาเพื่อนๆมาชมค่ะ ความงามของเขาดูแล้วไม่เบื่อตาเลยนะคะ พาเพื่อนๆมาชมค่ะ ไปรอบๆนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ นะคะ ว้าว เหลืออีกนิดนึงนะคะ อีกนิดเดียวก็จะ ค่ำแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ชมไปเรื่อยๆค่ะ อ๋อ นี่ค่ะ สวยๆงามๆ นี่ค่ะ พาเพื่อนๆชมค่ะ ความน่ารักนะคะ ชื่นชมบรรยากาศดีๆอย่างนี้ ก็หาได้ที่ทุ่งนานี่แหละค่ะ แม่ตีก็จะพากลับแล้วนะคะทีนี้นะคะ ได้เวลากลับแล้วค่ะ ได้เวลาแล้วที่จะกลับเข้าบ้านแล้วนะคะ มืดแล้วค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามารับชมกับแม่ราตรีค่ะ มาเป็นเพื่อนกันนะคะ นี่ค่ะ สุขสันต์ เดือนแห่งความรักนะคะ รักกันได้ทุกวี่ทุกวันนะคะ ขอให้เป็นรักที่มีความสุข รักที่มีคุณภาพนะคะ ทุกคน ค่ะ ความสุขนี้มอบให้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ นี่ค่ะ ไปกันแล้วค่ะนะคะ พระอาทิตย์ก็เริ่มดิ่งลงดิ่งลงเรื่อยๆแล้วค่ะ พร้อมที่จะดับลงทุกเมื่อแล้วนะคะ